งาม ตึกสวย อืม คน
Nein, nein, da fehlt mir nichts.
ทางลง สวย เสียดายนะไม่ได้ขึ้นไป โอ้ ดู ดอกไม้เป็นรูปหัวใจ สวยงาม ข้างบนน่ะ รูปภาพงามงามพี่น้องเอ้ย อลังการ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ถ่ายจ้ะ บ้านมีแต่ตึกเก่าๆนะพี่น้อง งามงาม ดูนะ ดอกไม้จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย งามอีหลีเด้ โอ้ย เบิ่งเขาปลูกดอกไม้พี่น้องเอ้ย บ้านเก่าๆทั้งนั้นเลย สวยไหม
อืม
ถึงแล้ว
โอ้ย สวัสดีจ้าย่างขึ้นมาฮอดเห็นวัดแล้วพี่น้องเอ้ยเหนื่อยเหนื่อยพ่อใหญ่บ่ได้ขึ้นมานำป้าย่างมาคนเดียวเทิงๆนี่
สวยงามเลยดูสิ อ่า
ส่วนมากก็สิมานำไก่มานำอัน
เข้าไปดูข้างในกันเนาะ อ่า
เอ่อที่เขา สิมาบอกประวัติความเป็นมาของ
สวยจริง
วัดนี่นะพี่น้องแต่ว่าป้ามาคนเดียวแต่เบิ่งป้าสิเข้าไปเบิ่งได้บ่ นี่ มีชั้นสองเด้อพี่น้องที่ป้าสิย่างเข้าไปนี่คือ คือสอง พุ่นน่ะงามงามนักท่องเที่ยว มาทั่วโลกนะป้าว่านะ อืม ได้ใหญ่ขนาดใดนะ อุ้ยงามอีหลีเสียดายเขาบ่ให้ถ่ายรูปข้างในนะพี่น้อง ก็ย้านคนเอาไปเลียนแบบจั่งซี้นะเออรูปภาพโอ้ยงดงามขนาดเลยแต่ว่ามันต้องเสียค่าเข้ามั้ง ซีกทางพู้นสิเป็นสวนพี่น้องสวนน่ะป้าบ่มีเวลาเข้าไป นี่ ชั้นที่สองนะ เข้าไปอีกพุ่นน่ะสามชั้นพู้นประตูเข้าพี่น้องใหญ่ใหญ่ใหญ่อีหลี งดงาม นี่นี่ รูปภาพอยู่ในนี่พระเพิ่นสิใส่ชุดสีดำๆนะพี่น้อง สวดมนต์เป็นวันอาทิตย์พอดีคนก็สิไปสวดมนต์นักท่องเที่ยวก็สิได้เข้าไปขอพร อุ้ยงดงามอีหลีพี่น้อง เสียดายเสียดายเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปเนาะจ้ะเนาะ พระ ก็สิแม่นบาทหลวงหรือว่าพระน่ะป้าก็ไปเห็นโอ้ยเยอะแยะเลยเพิ่นนั่งสวดมนต์กันเนาะจ้ะเนาะ ขอพรขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุผู้สุคนเด้อจ้ะ ป้าอยากไปอยู่ครั้งที่สองเพราะว่าป้าบ่ทันได้เห็นทั่วถึง พอขึ้นไปผู้เดียวเนาะ นี่เห็นบ่เอ่อประเทศญี่ปุ่นมาจากทั่วโลกนะพี่น้อง มีน้ำพุน้ำตกพร้อมใหญ่ใหญ่ เว้าแล้วเว้าอีกนี่รูปภาพงดงามขนาดเลย ต้องต้องย่างเข้าไปในช่องนี่ประตูนี่เด้อจั่งสิเข้าไป จั่งสิเข้าไปเอ่อ เข้าไปในในวัดเพิ่นได้นะพี่น้องเข้าไปในที่เพิ่นสวดมนต์น่ะ สิว่าโบสถ์ก็สิก็สิแม่นอยู่หั้นล่ะแต่ว่าเพิ่นใช้ชีวิต เป็นวัดคือบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะกินอยู่อยู่ในนี่เลยจั่งซี้นะเออแต่อยู่ฝั่งที่มา ที่ป้าเข้ามาครั้งแรกพู้นนี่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 ทางสิย่างเข้าไป สิได้ไปเอ่อสวดมนต์มีลิฟต์มีหยังพร้อมเด้พี่น้องมันใหญ่อีหลีหั้นน่ะ เออ นี่ นี่ล่ะพี่น้องข้างในนี่นี่ประตูนี่ประตูนี่สิเข้าได้เฉพาะ เอ่อที่เพิ่นไปสวดมนต์เนาะจ้ะเนาะโอ้ย อลังการ จั่งใดป้าพรกราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามากด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์คนงามนำแหน่เอาสวยเอาความงามมาฝากเนาะจ้ะเนาะ อวยพรขอให้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮ็ดหยังก็ขอให้ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อจ้า เสียดาย ถ่ายรูปบ่ได้เนาะจ้ะเนาะช่วงนี้บ่มีนักท่องเที่ยวพี่น้องจั่งใดป้าอำพรก็บ๊ายบายเด้อจ้ะเด้อสำบายดีสุผู้สุคนจ้า